สำหรับรุ่นนี้นะคะคือบ้านรุ่น Minimal หกคูณสาม ค่ะ หลังนี้ขนาดหกคูณสาม เมตรนะคะ พื้นที่ สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องยางพร้อมอยู่นะคะ ประตูกระจกบานสไลด์และหน้าต่างกระจกบานสไลด์นะคะ พร้อมกับแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมห้องน้ำในตัวเลยนะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยทันทีนะคะ ห้องน้ำขนาดเมตรยี่สิบคูณสามเมตรนะคะ ภายในห้องน้ำก็ให้มาครบชุดเลยค่ะ มีอ่างล้างมือพร้อมเคาน์เตอร์นะคะ พร้อมกระจกบานใหญ่ค่ะ พัดลมดูดอากาศ ตู้อาบน้ำ และแถมฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบชุดปูด้วยหินเทียมลายหินอ่อนนะคะ ใครที่อยากได้บ้าน Minimal ไซส์ขนาดกำลังดีนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยกับ Minimal หกคูณสาม ใครสนใจติดต่อได้ที่แอดมินเลยค่ะ